ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเขาสามารถทานขนมหวานได้ไหมคะ
ค่ะสำหรับขนมหวานกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะโดยปริมาณขนมหวานก็จะปริมาณนี่แหละค่ะ1ทัพพีสี่เหลี่ยมประมาณนี้หรือว่าเท่าฝ่ามือเรานะคะไม่รวมนิ้วมือนะคะคำว่าเท่าฝ่ามือคือไม่รวมนิ้วมือเท่าฝ่ามือตรงนี้นะคะ1ชิ้นนะคะเมื่อเราทานเข้าไปแล้วเราก็จะตัดข้าวทิ้ง1ทัพพีในมื้อนั้นนะคะก็คือสามารถทานได้
เป็นคนที่ชอบกินกาแฟใส่นมมากๆอย่างเงี้ยกุ้งเสี่ยงต่อการเป็นเบาหวานไหมคะ
สำหรับกาแฟใส่นมถามพี่อิ๋วว่าเสี่ยงต่อการเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่าอันนี้พี่อิ๋วยังไม่แน่ชัดหรือว่าตอบคำถามยังไม่ได้นะคะเพราะว่าการเป็นเบาหวานหรือเปล่าเราต้องไปตรวจให้แน่ชัดก่อนนะคะแล้วก็สำหรับกาแฟที่สุขภาพดีทานเข้าไปแล้วไม่ทำให้เกิดโรคนะคะก็จะเป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลนะคะแต่สำหรับบางคนแล้วทานกาแฟดำทานยากก็สามารถใส่น้ำตาลได้อยู่ที่ 50% ใน1แก้วนั้นแล้ววันหนึ่งก็สามารถทานกาแฟได้แค่แก้วเดียวแค่นั้นนะคะสำหรับน้ำตาลนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยเบาหวานหรือว่าคนทั่วไปนะคะสามารถทานน้ำตาลได้ไม่เกิน6ช้อนชาต่อวันถ้าเราคำนวณแล้วเรารู้สึกว่ามันจะเกิน6ช้อนชาเราใช้เป็นสารให้ความหวานทดแทนนะคะอย่างเช่นซูคราโลสแอสพาร์แตมหรือว่าหญ้าหวานนะคะสามารถใช้ได้นะคะ
อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารของทางโรงพยาบาลUBONRAK THONBURIค่ะ